W เท่ากับ จากปลั๊กมา หามอเตอร์เป็นไฟเข้าตรงนี่คือ W V คือไฟจากปลั๊กมาเข้า C แล้วจาก C ไปหามอเตอร์ นี่คือ V W อยู่ตัวเดียวเลยโดดๆไม่มีอะไรมาต่อเลย สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมช่างกรครับ วันนี้นะฮะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การใช้ปั๊มน้ำนะครับปั๊มไฟบ้านนะครับ220 โวลต์ ที่เรา เสียบปลั๊กไฟบ้านแล้วใช้งานได้แต่ทีนี้ เราจะเปลี่ยนมาเป็นใช้โซลาร์เซลล์แทนนะครับ มันมีวิธีการทำยังไง และทำได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบนะครับเดี๋ยวตามดูให้จบนะครับ ไป สำหรับท่านที่ใช้ปั๊มเป็นปั๊มไฟฟ้าอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มแบบหอยโข่งนะครับหรือว่าปั๊ม submerse ดูดบ่อบาดาลนะครับ ตอนนี้เราสามารถเอามาทำดัดแปลงนะครับ ต่อโซลาร์เซลล์เข้าใช้แทนไฟฟ้าได้แล้วครับ ซึ่งตอนนี้ก็ กำลังได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายนะครับเพราะว่า ตัวปั๊มไฟฟ้าเนี่ย <coughs> ค่อนข้างที่จะประสิทธิภาพดีกว่าปั๊มโซลาร์เซลล์ทั่วไปนะครับเท่าที่ ผมติดตั้งนะครับ อย่างเราทำกันก็เอาปั๊ม ตามบ้านนี่แหละครับแล้วเอา ตัวแปลงนะครับที่เขาเรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ที่เป็นแบบ VFD อินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์แบบนี้จะไม่ใช้ แบตเตอรี่นะครับ สามารถใช้งานตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ตามท้องตลาดก็ จะมีอยู่ หลายยี่ห้อนะครับอาทิเช่น INVT Novem UMC แล้วก็ Powtran นะครับ แล้วก็มียี่ห้ออื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งการต่อใช้งานก็แต่ละยี่ห้อก็จะเหมือนกันนะครับจะเหมือนกันทุกยี่ห้อเลย คือเอาไฟจากแผงเข้า แล้วก็ เป็นออกปั๊มเนี่ยก็ออกมาหาปั๊มจะเป็นต่อ3สายจะแปลงออกมาเป็นไฟบ้าน220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะครับ สามารถใช้กับปั๊มน้ำได้เลยนะครับสามารถใช้กับปั๊มน้ำได้เลย ซึ่งอินเวอร์เตอร์ตัวที่ผมจะพูดถึงวันนี้คือของยี่ห้อ Powtran นะครับตัวที่ผมเอามา ทำการติดตั้งให้ลูกค้าในทุกๆงานนะครับ เจ้าอินเวอร์เตอร์ PowerTime ตัวนี้ก็จะมีหลายขนาดนะครับสำหรับมอเตอร์ มีเริ่มตั้งแต่มอเตอร์ตั้งแต่ 1 แรงถึง 10 แรงนะครับถึง 20 แรงนะครับสำหรับมอเตอร์3เฟสที่เป็นไฟ 380 โวลต์นะครับผม ซึ่งยี่ห้ออื่นๆการต่อสายก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ คือการต่อไฟเข้าอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันก็จะมี สายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้านะครับ เขาก็จะเขียนระบุที่ตัวอินเวอร์เตอร์อยู่ว่าบวกลบนะครับแล้วก็ต่อตามนั้นเลยนะครับแล้วก็ไฟเข้าก็จะเป็น LN นะครับเขาก็จะมีบอกต่อ มี mark ไว้ให้นะครับต่อตามนั้นเลยแล้วก็ขั้วต่อมอเตอร์ก็จะมี3ขั้วนะครับเป็น ขั้ว UV แล้วก็ W นะครับ3ขั้วนะครับ UV W ทีนี้เรามาพูดถึงฝั่งของตัวมอเตอร์กันนะครับ สำหรับมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ แบบ 220 โวลต์ 1 เฟสนะครับ 3 สายนะครับสายไฟที่ลงไปหามอเตอร์เนี่ยมี 3 เส้นคือ สายกด run กด start common นะครับหรือว่าทั่วไปเราก็จะเรียกกันติดปากว่า UV แล้วก็ W นะครับ3ขั้วนะครับ มีวิธีต่อยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำวิธีต่อให้นะครับแบบ ง่ายๆไม่ต้องใช้มิเตอร์นะครับไม่ต้องไปวัดหาขดลวดว่าขั้วไหนเป็น U V แล้วก็ W นะครับ การต่อปั๊มน้ำเข้ากับอินเวอร์เตอร์ที่เป็นอินเวอร์เตอร์ปั๊มหรือว่า VFD อินเวอร์เตอร์พวกนี้เราจะไม่ใช้ cap นะครับไม่ใช้ cap start นะครับ cap start ตัว C ที่ ติดมากับกล่องเราจะถอดออกเลยนะครับไม่ได้ใช้งานนะครับ พอไม่ใช้งานแล้วทีนี้ตัวปั๊มน้ำเราก็จะกินไฟน้อยลงนะครับคือเวลาเราสตาร์ทเนี่ยปกติมอเตอร์มันจะกินไฟ 3-4 เท่าใช่ไหมครับ แต่ว่าทีนี้ถ้าเราถอด C ออกเนี่ยถอด cap ออกมอเตอร์มันจะหมุนรอบช้าเรื่อยๆนะครับ ช้าไปหาเร็วนะครับ <coughs> จนรอบได้คงที่ของเขาเขาก็จะหมุนอยู่อย่างนั้นนะครับ วิธีดูนะครับวิธีดู ขด ลวดนะครับ UVW นะครับโดยไม่ใช้มิเตอร์ก็คือว่า เราดูไฟที่ สายไฟที่ต่อมานะครับจากตัวมอเตอร์นะครับ สายไฟที่ต่อมาจากตัวมอเตอร์นะครับ เขาจะมีในตัวมอเตอร์เขาจะมีสายไฟออกมา3เส้นนะครับ3เส้นแล้วก็จะต่อเข้ากล่องควบคุม แบบนี้นะครับ ซึ่งในกล่องควบคุมนั้นจะมีเป็น สวิตช์สวิตช์ก็คือตัวที่มีไฟเวลาเรากดปุ๊บไฟมันจะติดสีแดงๆนะครับ ไฟจะติดสีแดงๆตรงนั้นคือจะเป็นสวิตช์ แล้วก็จะมีผ่านสวิตช์เสร็จเขาจะมาผ่าน overload นะครับ overload ก็คือจะเป็นตัวปุ่มสีดำๆนะครับเวลามันร้อนเกินมันจะดีดนะครับเราต้องไปกดให้มันทำงานใหม่นะครับสวิตช์มา overload แล้วก็มาหาตัว cap start นะครับมาหา cap จาก overload เขาก็จะต่อมาหา cap นะครับ cap นี่ก็จะต่อผ่านสวิตช์นะครับผ่านสวิตช์มาทีนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าขดไหนเป็น ขด start ขด run นะครับ common นะครับ ดูวิธีดูก็ง่ายๆนะครับ คือให้เราดูสายไฟนะครับสายไฟ ที่ต่อจาก ปลั๊กนะครับปลั๊กมาผ่านสวิตช์แล้วก็ผ่าน overload นะครับผ่าน overload มาเนี่ยตัวที่ผ่าน overload มานี่นะครับ เขาจะต่อตรงเข้าหาตัวปั๊มเลย ซึ่งในกล่องบางรุ่นเขาจะมีเขียนแจ้งว่าเป็น C C M และ A นะครับเป็นตัวย่อนะครับ C นี่คือ common นะครับ ก็คือถ้าตัวที่ต่อผ่าน overload มาเส้นที่ต่อผ่าน overload มาหาตัวมอเตอร์ปั๊มนะครับ เส้นนั้นคือ W แน่นอนฮะ W ฮะเป็นเส้นนั้นเป็น W นะครับโทษทีนะครับ เส้นนั้นเป็น W ทีนี้ พอเรารู้ W ละมันก็จะเหลือ2เส้นนะครับเป็น V กับ U ใช่ไหมครับ เป็น V กับ U ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเส้นไหนเป็น V เส้นไหนเป็น U นะครับ ผมจะบอกวิธีง่ายๆนะครับเส้นที่เป็น V V คือเป็นเส้นที่ต่อจาก มันจะมีเส้นหนึ่งที่ไฟนะครับเป็นไฟมา เข้า C นะครับแล้วต่อออกจาก C เนี่ยมันจะเป็นต่อ ขั้วเดียวกันเลยแต่มันจะอยู่คนละฝั่งนะสังเกตง่ายคือมันจะอยู่คนละฝั่งต่อจาก C ไปหามอเตอร์เนี่ยเส้นนี้เป็น V V คือ run นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือต่อจาก C เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งมันไม่ได้ต่ออะไรเลยไม่มีสายอะไรมาต่อกับมันเลยเนี่ยตัวนี้คือเป็นเส้น U คือเป็นเส้นสตาร์ทนะครับ ซึ่งในกล่องก็จะเขียนว่าเป็น A นะครับบางกล่องของปั๊มจีนนะปั๊มจีนส่วนมากก็จะมีเขียนบอกเลยว่าเป็น CMA นะฮะง่ายๆคือเป็น C เนี่ยถ้าเป็น C นี่คือเป็น W นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น M เนี่ยคือเป็น V นะครับถ้าเป็น A นี่คือเป็น C เป็น A นี่คือเป็น U นะครับ แล้วก็3เส้นนี้ไปต่อเข้ากับอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ก็จะมีช่องบอกอยู่ว่าเป็น U V แล้วก็ W นะครับ U V W นะครับ3สายนะครับจะมี3สายแล้วก็เอา3สายเนี่ยไปต่อเลยเราได้แล้วว่า U V W ตัวไหน นะครับก็ไปต่อแล้วก็เปิดอินเวอร์เตอร์เสร็จก็ปั๊มทำงาน run ได้เลยครับ สำหรับปั๊มที่เป็นหอยโข่งนะครับเป็นหอยโข่ง <coughs> สำหรับปั๊มที่เป็นหอยโข่งเขาจะไม่มีวงจรมาให้ นะครับ บางยี่ห้อก็มี บางยี่ห้อก็มีวงจรบางยี่ห้อก็ไม่มีวงจร ให้เราดู หรือฝาครอบออกมานะครับข้างบนปั๊มเขาจะมีฝาครอบใช่ไหมครับสีดำๆหรือว่าสีขาวสีอะไรก็ได้แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ รื้อฝาขึ้นมา เราก็จะพบ cap start ตัวหนึ่งนะครับสีขาวๆหรือสีดำก็แล้วแต่นะครับอยู่ใต้ฝานะครับ แล้วทีนี้ เราจะเห็นสายไฟที่ต่อออกจากมอเตอร์เนี่ยมา3เส้นนะครับ มา3เส้นนะฮะ เขาก็จะ mark สีมา ก็ <coughs> จะเป็นสีที่แตกต่างกัน3สีก็อย่างในตัวอย่างก็จะเป็นสีส้ม สีเหลืองแล้วก็ สีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาล นะฮะ ให้เราหาสาย W ก่อนสาย W คือต่อที่สายที่ต่อตรงกับสายไฟนะครับที่เราไปเสียบปลั๊กนะครับต่อตรงจากปลั๊กที่เขาต่อมากับเครื่องเลยครับ เส้นนั้นคือ W นะครับอย่างในรูปก็จะเป็นสายสีส้มนะครับสายสีส้ม <coughs> แล้วก็ ทีนี้พอได้ W แล้ว เราหาอีกเส้นหนึ่งคือเป็น U คือขดสตาร์ท <coughs> ขดสตาร์ทเนี่ย จะมีง่ายเลยคือจาก C เนี่ย C ของปั๊มน้ำเขาจะมีบางรุ่นก็4ขาบางรุ่นก็ สองขานะครับแต่ว่าส่วนมากจะเป็น4ขานะครับ4ขาการต่อคือเขาจะต่ออยู่ มันจะเป็นซ้ายขวาเนาะแต่ว่าก็คือจะตรงกันเลยตรงกันเลย สาย U เนี่ยคือสายจากตัวปั๊มน้ำนะครับสายจากตัวปั๊มน้ำเข้ามาหา C นะครับเขาเรียกว่า สตาร์ทนะครับตัวนี้คือจะเป็นเส้น U นะครับคือจะไม่มีสายไฟต่อ พ่วงเลยคือจะอยู่เส้นเดียวโดดๆเลยจาก cap start นะครับ จาก cap ตัวสีขาวๆหรือตัวสีดำก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ในรูปนี้ก็จะเป็นสายสี น่าจะเป็นสีม่วงเนาะเมื่อกี้พูดสีเทาโทษทีนะครับ เป็นสายสีม่วงนะครับ แล้วก็ เหลือ V คือขดรัน ก็คือไฟบวก C ก็คือจะมีสายไฟต่อมาเข้า C เนี่ยครับฝั่งหนึ่งและอีกฝั่งหนึ่งก็จะต่อเข้าหามอเตอร์นะครับ ตัวนี้คือเส้น V นะครับ แล้วก็เอาได้ละ วิธีจำนะครับก็คือให้จดใส่กระดาษนะครับว่าเส้นไหนเป็น UVW นะครับจดใส่กระดาษก่อน นะครับ เวลาต่อมันจะได้ไม่ลืมนะครับจดใส่เสร็จแล้วก็เอาไปต่อเวลาไปต่อเราก็ดูที่กระดาษนะครับ ถ้าเราเอาสายไฟมาต่อเนี่ยสายไฟ3เส้นที่เราซื้อมาเป็น VCT 3x2.5 หรือ VCT 3x4 นะครับที่แนะนำให้ใช้นะครับ ถ้าเดินไกลเกิน100 เมตรแนะนำใช้ VCT 3x4 นะครับ ในสาย VCT ก็จะมีสาย3เส้นเหมือนกันก็จะเป็นสีดำสี เทาสีน้ำตาลนะครับ3เส้น แล้วทีนี้3เส้นนั้นจะเอามาต่อกับ3เส้นนี้ต่อยังไงนะครับ เอาง่ายๆเลยเราจำหัวท้ายนะครับ สมมติเอาดำเป็น W ก็ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นดำเป็น W นะครับ V เป็นสีเทาฝั่งนี้มาต่อกับสีเหลืองเป็น V ฝั่งนู้นก็เป็นสีเทา อีกฝั่งหนึ่งเป็นสีน้ำตาลต่อกับ U อีกฝั่งหนึ่งก็สีน้ำตาลเอาง่ายๆคือ สีไหนต่อเข้าสีไหนแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ ถ่ายรูปไว้แล้วก็จดไว้ด้วยนะครับ แล้วเวลาเราไปต่อกับตัวกล่องอินเวอร์เตอร์ก็ เอาตามสีที่เราถ่ายนะครับ ให้สีเหมือนกันนะครับ U V W 3 เส้นนะครับ อย่างเวลาเราต่อสายไฟเนี่ยถ้าต่อผิดมันจะเป็นอะไรไหมนะครับ สาย3เส้นเนี่ย3เส้นนี้ถ้าเราต่อผิดนะครับ ถ้าเราเปิดปั๊มไม่นานไม่อะไรจะไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าน้ำจะไม่ขึ้นนะครับ ตัวปั๊มก็จะร้อนหน่อยนะครับ เวลาเราเปิดถ้าสังเกตดูว่าน้ำไม่ขึ้นเราก็สลับสายได้นะครับ สลับสายได้ แต่ถ้าอย่างท่าน ใดที่ติดตั้งเองนะครับ แล้วไม่มีมิเตอร์ในการวัดนะครับ เพราะพวกนี้ต้องใช้มิเตอร์ในการวัดหานะครับวัดหาค่าก็เอาวิธีง่ายๆ อย่างที่ผมบอกนะครับ ไปทำก็คือให้ดูจำง่ายๆเลยคือว่า สายไฟจากปลั๊กเข้ามาแล้วต่อเข้าหาตัวมอเตอร์ตรงเลยเนี่ยเส้นนั้นเป็น W แน่นอนครับ แล้วก็ สายไฟจากปลั๊กเข้ามาเข้าตัว C นะครับ เข้ามา cap start นะครับ แล้ว C อีกฝั่งหนึ่งไปเข้าปั๊มน้ำนะครับ ไปเข้าตัวมอเตอร์ ตัวนั้นเป็น V คือเป็น run นะครับ เป็น V แน่นอนครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือต่อไฟเส้นเดียวเลย ไม่มีอะไรมาต่อกับเขาเลย ต่อจาก C เนี่ยไปเข้ามอเตอร์เนี่ยเส้นนั้นคือ U นะครับสามเส้นนี้จำหลักง่ายๆนะครับจำง่ายๆเลยคือ W เท่ากับ จากปลั๊กมา หามอเตอร์เป็นไฟเข้าตรงนี่คือ W V คือไฟจากปลั๊กมาเข้า C แล้วจาก C ไปหามอเตอร์ นี่คือ V W อยู่ตัวเดียวเลยตัวโดดไม่มีอะไรมาต่อเลย วันไหนมีโอกาสลงหน้างานเดี๋ยวทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งครับ วิธีต่อก็ตามที่ แนะนำนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ครับ inbox มาสอบถามได้ที่เพจนะครับ inbox มาสอบถามได้ที่เพจหรือท่านที่สนใจอยากติดตั้งก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ สอบถามราคาค่าติดตั้งได้ครับ ก็ ใช้แผง2แผงขึ้นไป4แผงถึง8แผงนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของปั๊มนะครับ ความแรง อย่างถ้าปั๊ม2แรงก็ใช้8แผงครับ ปั๊มแรงหนึ่งก็แนะนำที่5แผงครับ แรงหนึ่ง แรงครึ่งก็6แผงครับ ขึ้นอยู่กับขนาดครับ8แผงพร้อมอินเวอร์เตอร์พร้อมติดตั้งเราก็มีบริการให้นะครับ หรือว่าหากท่านต้องการติดตั้งเองก็ วิธีการหาขั้ว หาจุดต่อ UVW นะครับ 3 จุดก็ดูตามคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ